ความรักความรักมาดูความรัก เอาเมื่อกี้ทำอะไรไม่เห็นทำต่อ ฮะ แล้วจะมาเบียดเฟิร์นทำไมเนี่ย เห่าอะไรอย่าเห่า อย่าเห่ายาย <laughs> อย่าเห่ายาย
ยายไปจังหันมา
<laughs> ยายเดินผ่านเฉยๆ เด็กดื้อ <laughs> จ้า ตอง ตอง ดูแต๊กนี่เนี่ย แต๊ก เมื่อคืนฝนตกใช่ไหม ไปนอนไหนมาทำไมขามันเปื้อนอย่างเงี้ย ฮะ เนี่ย ดินนะเนี่ย ดินนะเนี่ย เนี่ย ดูพี่บุ้งกี๋ กินทำไม พี่บุ้งกี๋ กินอะไร กินอะไร ไม่ให้กิน แล้ววันนี้ตังตังไปไหนเนี่ย เมื่อวานแต๊กหาย วันนี้ตังหาย อ๋อ นอนอยู่ใต้รถ แต๊ก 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 ตองนี้ก็อยากจะให้จับจริงๆ โอ้ย หมาเน่า หมาเน่าใช่ไหม <laughs> มันหน้าหมันเขี้ยวไหม หน้าหมันเขี้ยวจริงๆ ไปไปหลังบ้านปะ ใครไปหลังบ้านกับเฟิร์นปะ ปะ ปะ ไปหาหนูดีปะ ปะ ไปหาหนูดีปะ ปะ แต๊กปะ เอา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 มานั่งยิ้มอะไรอยู่นี่ล่ะ ไปไหม ปะ ปะ ไปหลังบ้านปะ ปะ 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 ไม่มีใครรู้ ปะ ปะ แตะแตะ ปะ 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 แตะแตะ อันนี้ใครจะเอา ใครจะเอา แต๊กเอาไหม เอา เฮ้ย เอาให้แต๊กหน่อย ไม่ต้องเอาขามาใส่เขาเลย เอาแต๊กอ่ะ เนี่ย ไปที่เมื่อกี้ไปหลังบ้านแล้วไป ตังตัง เป็นยังไงไอ้หนู ไอ้หนูไหน มาแล้วพี่บุกี้มาแล้ว เอ้ยตอง โอ้ย มันทำไมจะต้องมาใกล้กันขนาดนี้ลูกมัน มันเหยียบออกไปอีกหน่อยก็ได้มั้ง ไปเหยียบไปไป หืม เป็นกลิ่นเหม็นที่หอมมากเลยตอง ฮะ ร้องทำไม เอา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 เล่นกับพลาสติกแล้วทีเนี้ย เมื่อคืนฝนตกครึมๆ โอ้ย ตังๆเอ้ย เอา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  พี่บุ้งกี๋บายบายโอ้ยตองอย่าทำแรงสิ มันวิ่งมามันดันในตังออกเลยนิสัย โอ้ยตังตัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บายบาย